น้อยคนนะอายุ แปดสิบ ปีขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตจะกลายเป็นคนที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งของโลก แม้ว่ามันจะแวบเดียวก็แล้วเหอะ แต่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ และมีคนเดียวในโลกตอนนี้ที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้ เจ้าของ Oracle คว่ำอีลอน มัสก์ได้ แม้จะเป็นช่วงเวลาเดียวในคืนที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Larry Ellison พูดไปก็คงจะไม่รู้จักหรอกนะฮะ แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์นะฮะ หรือแม้แต่ในวงการตลาดหุ้น อ่านพวกข่าวสารในวงการธุรกิจเยอะๆเนี่ย ก็จะร้องอ๋อเลยครับว่า Larry Ellison เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เป็นระดับมหาเศรษฐีมาหลายทศวรรษ ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นบุคคลที่ติดชาร์ตรวยอันดับต้นๆของโลกเนี่ย ยี่สิบ คนแรกก็มีชื่อเขาอยู่ หรือต่อให้ สิบ คนแรกก็มีชื่อเขาอยู่ในบางช่วงช่วงทศวรรษเหมือนกันนะครับ แต่ปรากฏว่าคืนที่ผ่านมาเนี่ยมหาเศรษฐี แปดสิบเอ็ด ปีคนนี้ Larry Ellison นอกจากจะเป็นคนก่อตั้ง นะแล้วก็ยังเป็นผู้ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท Oracle รู้จัก Oracle ไหมฮะ ถ้า Oracle น่าจะใกล้เข้ามาอีกนิดหน่อยนะฮะ เป็นบริษัทเทคโนโลยีทำซอฟต์แวร์พัฒนา แต่ปัจจุบันเนี่ยไปเก่งทางด้านเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนาเรื่องของระบบคลาวด์เรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อรับกับธุรกิจและอนาคตของการเกิดขึ้นของ เอ ไอ ศูนย์ข้อมูล Data Center เนี่ยนะครับ เมื่อคืนแกมีความร่ำรวยเพิ่มขึ้นคืนเดียวนะ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ สามจุดสอง ล้านล้านบาทคืนเดียวอะได้เงินมาตั้งขนาดนี้คืนเดียวเนี่ยนะครับ และที่สำคัญก็คือทำให้ความร่ำรวยของแกเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้น ระหว่างคืนไม่ได้รวยแค่หนึ่ง หนึ่งแสนล้านฮะ เพราะว่ามูลค่าของแกขึ้นไปสูงสุดระหว่างคืนเนี่ยคือ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ คือขึ้นไปถึง สามจุดสี่สอง ล้านล้านบาทนะฮะ จนส่งผลให้ ความร่ำรวยสุทธิ พอมีความรวยขึ้นมา หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านจากราคาหุ้นเมื่อคืนที่ดีดสูงมาก ก็ทำให้ช่วงใดช่วงหนึ่งในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ความมั่งคั่งร่ำรวยของ Larry Ellison ขึ้นไปแตะ สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สิบสองจุดแปด ล้านล้านบาท นั่นหมายความว่า เป็นช่วงเวลาเพียงแวบเดียวเท่านั้นเองครับในคืนที่ผ่านมา คุณปู่ แปดสิบเอ็ด ปี Larry Ellison เจ้าของบริษัท Oracle มีความร่ำรวยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลก และอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา แซงอีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีที่รวยอันดับหนึ่งของโลกและอเมริกามาหลายปี แซงได้ในคืนเดียว คือเมื่อคืนแป๊บเดียว คำถามคือทำไมแกรวยได้ขนาดนั้นเพียงชั่วข้ามคืน ก็เพราะว่าราคาหุ้นของบริษัท Oracle เมื่อคืนเนี่ยดีด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ จนทำให้เป็นสถิติของราคาหุ้น Oracle ที่ขึ้นดีที่สุดในหนึ่งวันทำการเนี่ยดีที่สุดในรอบ สามสิบสาม ปีผ่านมา สามสิบสาม ปีไม่เคยเจอราคาหุ้นของบริษัทตัวเองขึ้นได้ดีเยอะขนาดนี้ในหนึ่งวันนะหรือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมานะฮะ จนทำให้เมื่อราคาหุ้นเมื่อคืนดีดเยอะตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้มูลค่าขนาดของบริษัท Oracle เฉพาะคืนเดียวนะขึ้นมาตั้ง เจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาทชั่วข้ามคืนเนี่ย จนทำให้ตอนนี้ ขนาดของบริษัท Oracle ขึ้นมาแตะระดับ เก้าแสนสองหมื่นสองพัน ล้าน หรือ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านล้านบาท ตอนนี้นักวิเคราะห์เขามองแล้วนะฮะ บริษัท Oracle กำลังจะกลายเป็นบริษัทรายต่อไปที่มีขนาดของมูลค่าบริษัทแตะหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในไม่ใกล้ไม่ไกล ก่อนหน้านี้ก็มีหลายบริษัทนะครับที่แตะระดับหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐได้เช่นอะไร Apple Tesla Apple Tesla SpaceX อะไรก็แล้วแต่นี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ สองสาม บริษัทตรงนั้นที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาไปหลักสามล้านล้านดอลลาร์กันแล้วเนี่ยนะครับราคาหุ้นที่ขึ้นมาขนาดนี้นี่นะฮะ มาจากอะไรอ่ะก็แสดงว่าผลประกอบการต้องดีถูกไหมธุรกิจต้องสวยถูกไหมฮะก็มีการคาดการณ์นี้ครับว่าหลังจากที่ Oracle เขาปรับธุรกิจของตัวเองปรับโครงสร้างตัวเองเพราะว่าถ้าทำแบบเดิมก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้หรอกครับถ้าทำแบบเดิมคือเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้กับพวก พี ซี อะไรก็ว่าไป ปรับตัวเองใหม่นะให้กลายเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญเกี่ยวข้องกับการวางโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์วางโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งศูนย์ ข้อมูลหรือ Data Center ไปทางนี้หมดเลยครับนะฮะเห็นไหม คือตอนนี้ด้วยธุรกิจอนาคตของการมาของ เอ ไอ คนใช้ เอ ไอ การที่จะต้องมีศูนย์ Data Center เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคของโลกเพื่อรองรับกับปริมาณการใช้ข้อมูลมหาศาลนะครับรวมไปถึงการพัฒนาการเขียนโค้ดโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เอ ไอ ซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของมนุษย์ทุกลมหายใจ งานก็จะตกมากขึ้นได้ว่าไม่มีการปรับตัวเองอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะนั้นเข้ามาได้ถูกทางสำหรับการปรับตัวเองจากการที่เป็นบริษัทผลิตซอฟต์แวร์ชื่อดังในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือจริงๆ Oracle ในยุคแรกๆเนี่ยโด่งดังตีคู่กันมากับเรื่องอะไรฮะ Intel Inside Oracle อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในยุคสมัย ดอท คอม ยุคที่เกิดเว็บไซต์แรกๆเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยชื่อเนี่ยติดตลาดมาโดยตลอดแล้ว Larry Ellison ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่รับการจัดอันดับให้เป็นมหาเศรษฐีลำดับต้นๆของโลกในกว่าสามทศวรรษที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐียุคดั้งเดิมนะยุคเก่าเลยแต่ว่าเหลือเชื่อครับคืนที่ผ่านมาอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในชีวประวัติของ Larry Ellison ที่สามารถรวยอันดับหนึ่งของโลกคว่ำอีลอน มัสก์ได้นะครับ